สวัสดีครับ ชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ วันนี้ผมทีม Sxzer นะครับ วันนี้ผมจะมา บรรยายเกี่ยวกับบ้านผมเนี่ยแหละครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เพราะตอนนี้ เริ่มอยู่คงที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้พอผมได้ขวานมาปุ๊บนี่ ผมนี่ไปไล่ตัดต้นไม้รอบบริเวณดูเลยครับโกนหมดเลยนะครับ ตรงนี้มีแต่พื้นที่บ้านเรานะที่ มันแทบจะไม่มีต้นไม้เลยนะครับ คือเพราะผมเอาไปทำมาสร้างมันเนี่ยครับ เฟรมนะครับเนี่ยผมยังเหลืออยู่เลยนะ <laughs> เพราะว่ามันจำเป็นมากครับ คือ ตอนแรกก็ตั้งใจจะเอามาอัพบ้านนะครับ ว่าให้มันดูสวยงามนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วผมอยากสร้างกำแพงนะครับ แต่ ไปไปมาผมว่าผมเอามาทำบ้านก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าการออกแบบบ้านผมมันผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเราแก้ได้นะฮะ แก้ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่สมจริงนะฮะ ก็ทุบเลยฮะ ทุบเลย ทุบเลย ป้าบ ป้าบ เพราะว่ามีเครื่องมือนะผมกล้าทำครับ วิธีการซ่อมอุปกรณ์เดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีนะครับสำหรับพวกอุปกรณ์พวกนี้นะ ว่ามันต้องซ่อมยังไงนะครับ ก็คือเอามอดที่ไอ แผ่นบาร์ที่เราเอามาซ่อมนะครับ ไอที่เราผลิตออกมานะครับ เอามาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ เป็นแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กไอ้พวกนี้แหละครับ ที่เอามาซ่อมไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ยแหละครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ วันนี้ผม ขอรีแลกซ์หน่อยนะครับขี้เกียจไปไหนแล้วครับ หาของมาเยอะแล้วนะ ทำบ้านนี่เคิร์มเลยนะบ้านแสนรักนะ <laughs> อ๋อ แตกยากจังวู้ เอ้า ยังมีอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห เหตุผลนะ ไม่น่าอัพมาหลายชั้นเลยครับ นึกออกแล้วลืมอะไร อ๋อ ไฟแอค ไอ้แอคธรรมดา อ๋อ ผมลืมนะครับ ถ้าไม่มีแอค stone นะ ผมอัปเกรดไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอันหนึ่งนะฮะ stone axe นะ มันต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะ มันเหมือนขาดอะไรนะ โอเคครับ ตอนนี้มีครบแล้วครับ ทุบต่อครับ ทุบต่อ แข็งแข็งนะ มันแข็งมากนะ แข็งมากนะ โอ้โห โอ้โห แตกแล้วนะ แตกแล้ว แต่กว่าจะแตกก็นานนะขนาดมีไฟแอคนะครับ มีก็เหมือนยังดีกว่ามี stone axe นะครับ เพราะว่า stone axe กับ fire axe มันต่างกันสิ้นเชิงนะฮะ ประตูผมก็ต้องรีมูฟออกนะ เพราะว่าผมสร้างผิดรูปนะฮะ เดิมทีต้องสร้างไว้ตรงกลางนะครับ ผมเป็นคนเก็บรายละเอียดนิดนึงนะฮะ โอเคนะฮะ ปึ๊บ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรื้อนะครับ ใช้เวลานานมากครับกว่าจะรื้อได้นะ โอ้โห แบบผมนี่ทรหดมากนะ โอเคครับ ผมก็เริ่มสร้างนะฮะ สร้างเลยนะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะทำยังไง ทำรูปแบบเดิมแล้วครับ แต่ก็เพียงว่า ผมแค่ปรับพื้นช่องนะครับ เพราะว่ามันดูไม่สวยงามนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าต้องเก็บรายละเอียดทุกมุมนะครับ มันเลยมันติดเป็นนิสัยเลยฮะ เป็นคนที่ชอบเก็บงานนะฮะ เก็บงานให้มันดูเรียบร้อยดูดีมีสง่านะฮะ ตัวประตูแล้วครับ พอทำแล้วครับ แล้วลงนี่ก่อนนะฮะ ลงนี่ก่อน แล้วก็อัพนะฮะ อัพไม้ข้างหลังก่อนนะครับ เพราะว่ามันดูโบนะฮะ อันนี้ โอเคครับ อัพเลยนะฮะ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้อัพเลย ให้ดูเป็นบ้านที่มีสง่านะครับ ดูมีสง่าราศีนะฮะ เดี๋ยวประตูค่อยทำนะครับ ตอนนี้ แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ทำประตูต่อ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เกือบไปแล้วนะครับ ไม่เอา ผมเอาประตูนะครับ ผมไม่ได้เอาหีบนะฮะ หีบผมมีแล้วนะ ไม่ต้องการนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ทำการโยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เก็บของนะฮะ <laughs> เก็บของแล้วก็ คราวนี้ถึงตาที่ว่าผมต้องอัพบ้านแล้วนะครับ ว่าทำยังไงให้มันดูสวยนะฮะ ผมติดคบเพลิงก่อนนะฮะ คบเพลิงมีเยอะนะฮะ ป้าบ ป้าบ โอเคนะฮะ อันนี้ผมก็อัพบ้านได้สบายใจแล้วครับ ที่ผมตัดสินใจอัพบ้านอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า เกมนี้มันมีผึ้งนะครับ ผึ้งมันอันตรายกับผมมากนะฮะ โอ้ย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  เฮ้ย เป็นไรเนี่ย หลุดบั๊กลงมาเฉยเลย โอ้โห เจ็บเลยผม กินยาก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจนะฮะ กินอะไรได้กินไปก่อนนะครับ ตอนนี้หิวมาก กิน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 เข้าไป กินเข้าไป โอเค ยาไม่ยึดอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันคงจะไม่เพิ่มมากกว่านี้นะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้กินอะไรตลอดแป๊บๆเดี๋ยวมันก็หมดอีกอะ ต้องกินเรื่อยๆนะฮะ กิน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  อัพบ้านด้วยนะ วาง เอ๊ะ เป็นไรเนาะ เป็นไรเนาะ เมื่อกี้ทำไมเราตกหล่นลงไปเนาะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ บางทีผมก็เป็นนะ บางทีผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะ เป็นเกย์เปล่าวะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่าผมเป็นหรือเปล่านะ แต่ภาวนาอย่าเป็นดีกว่านะฮะ เพราะเดี๋ยวทางบ้านจะไม่ปลื้มนะฮะ <laughs> อันนี้ผมอัพต่อนะ อัพไปเรื่อยๆนะ วันนี้ผม ไม่มีอะไรโชว์ครับ โชว์แค่บ้าน โอเค วันนี้ผมอัพแค่บ้านนะฮะ ก็คือเป็นบ้านเริ่มต้นที่ผมว่าจะปักรกรากที่นี่นะฮะ ถึงมันจะไม่สมส่วนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะพยายามโมให้มันเป็นบ้านนะ เพราะผมเคยเป็น <laughs> หัวหน้าช่างในการต่อเติมบ้านนะ เขาต่อเติมบ่อย ผมเลยรู้ว่าโครงสร้างมันต้องมีอะไรบ้างนะ โอเคนะฮะ อันนี้ผมไปตัดไม้ต่อนะ ตัดไม้ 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 ตัดจนมันโกรนหมดแล้วนะครับ ฝีมือผมเนี่ยโลกร้อนเพราะผมเองอะ เอ้ย นี่ ภายใน 20 นาทีเดี๋ยวผมก็จะพยายามเอาให้มัน เจียวจ้าวจ้าบไปเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้เร็วขนาดนั้นหรือเปล่านะ แต่ผมก็พยายามนะฮะ จะพยายามให้มันเจียวจ้าวนะ มันต้องใช้ไม้เยอะนะ เพราะว่าในการต่อเติมบ้านครั้งนี้นะ เดี๋ยวงวดหน้าผมจะ สอนทำกำแพงเบอร์ลินนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นกำแพงเบอร์ลินดีหรือเปล่านะ เพราะมันเป็นสีแดงนะ หรือจะเป็นกำแพงเมืองจีนเนี่ย สร้างขั้นแมปไปเลย โอ้ คงเท่น่าดูนะ แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มทำรกรากไว้รอบบ้านแล้วล่ะ เพราะว่า ผมจะเริ่มต่อเติมว่าผมคิดว่าผมอยู่ผมว่าจะสร้างบ้านกลางน้ำนะ ตรงนู้นนั่นนะ ว่าจะต่อเติมเข้าไปอีก แต่ไม่รู้มันจะโอเคหรือเปล่าสำหรับผมนะ ตอนนี้ผมก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไม้ทำลายป่านะ ตัดไม้ทำลายป่า นี่แน่ ไอ้เมล็ดที่ได้มานี่เก็บไว้นะครับ เอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ เราสามารถพรวนดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ในบริเวณรอบบ้านได้นะครับ โดยไม่ต้องไปเดินไกล เหมือน ที่ผมเดินเนี่ย เพราะผมไม่ได้ปลูกนะฮะ ผมลืมปลูกนะฮะ มีเครื่องมืออุปกรณ์แต่ผมลืมทำนะฮะ ตอนนี้ก็ต้อง ทุบไปก่อนนะครับ ทุบไปก่อน เอ๊ะ แต่ว่าซอมบี้มันไปไหนหมดวะ เราไปทำอะไรให้มันโกรธหรือเปล่า มันถึงไม่มาเลยนะ พูดปุ๊บไม่ใช่มาปั๊บเลยนะ ผมเสียวสันหลังวาบเลยนะ สร้างไว้สัก15 อันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นบ้านโค้งขึ้นมาให้มันดูสวยงามนะฮะ ตีตีเข้าไป ตีตีเข้าไป นี่แน่ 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 ตีเข้าไป ตีเข้าไป นี่ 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 นี่แน่ โอเคฮะ โอเคแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาต่อเติมเป็นตัวนี้ต่อนะ เพราะว่ามันจำเป็นนะตัวนี้ มีเท่าไหร่ก็ต้องใช้เยอะนะฮะ เพราะว่าจะทำเป็นหลังคาบ้านให้มันดูสวยนะ มันต้องลงทุนนิดนึงนะ โอเคครับ ผมจะเริ่มต่อเป็นหลังคาบ้านก่อนนะครับ ใครที่งงว่าทำไมผมถึงทำโครงอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันจำเป็นนะครับ เพราะว่า ถ้าอยากให้บ้านดูสวยงามก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะฮะ เราสามารถจะออกแบบมาได้ว่ามันจะทำยังไงก็ได้นะ ป๊าบ ป๊าบนะครับ ป๊าบเลยนะ นี่ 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 โอ้ย ดีขาไม่หัก เกือบไปเย้า เดี๋ยวก่อน ต้องกับดัก ขอลงอะไรไว้ก่อนนะครับ โอ้โห ผมต้องทำงานรอบบ้านนะฮะ ต้องหาอะไรลงไว้ก่อนนะ เพราะหล่นทีนี่เจ็บนะฮะ เจ็บมากนะฮะ ปึ๊บ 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 ป๊าบ ไอตัวนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับ ไอที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเก็บได้เหมือนกัน เหมือนกับไอสี่เหลี่ยมไม่มีผิดเลยนะครับ ถ้าเป็นแพทเมื่อก่อนแล้วครับ มันเก็บไม่ได้นะครับ ติดแล้วติดเลยนะฮะ มันลำบากมากนะ ลำบากมาก การที่จะสร้างหลังคา มันก็ต้องมีทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีที่ปวดหัวนะ คือสร้างยังไงไม่ให้มันถล่มนะ เพราะผมสร้างมาณตอนนั้นแล้ว ก็มีถล่มบ้างนะครับ แต่ไม่ค่อยถล่มบ่อยนะ ไม่อยากจะยอตัวเองนะ แต่ก็ยอไปแล้วนะ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ อ้อ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห นะครับ เท่นะ บ้านผมเท่นะ ปั๊บ ได้มาอีก50อัน อันนี้ไปย่อยให้หมดนะ ไม่จำเป็นนะ จำเป็นนะ ปั๊บ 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 ก่อน ดูไงวะ มองไม่เห็น ถูกแล้ว อ้าว ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับ วางผิดทรงนะ นี่ครับ ของจริงนะ ของจริงต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ของจริง ของจริงนะ ครับผม นี่ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ลื้อครับ ลื้อ สามารถสร้างได้เก็บได้นะ มันเป็นเหมือน ก็เหมือนกับ ถ้าเราให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนกับไอ้นี่นะครับ เหมือนกับ ไอ้ที่เขาเลื่อนตามงานก่อสร้างนะครับ เหมือนไม่มีผิดเลยฮะ แต่อันนี้เราต้องใช้เยอะหน่อยนะครับ เขาก็ต้องลงไปเยอะเลยฮะ ลง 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 โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ แต่ยังไม่เป็นร่างเท่าไหร่นะ วันนี้ต้องเป็นร่างให้ได้กว่าเดิมนะ จะเป็นร่างอวตารหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้นะ เอ๊ะ ตรงนี้เสียวจุง สร้างเวอร์ชันดีกว่า เดี๋ยวหล่นลงไปอีกเจ็บ นี่ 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 นี่แน่ โอ้ แจ๋วแจ๋ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ผมก็ต่อเติมต่อนะฮะ ปึ๊บ อ้อ อ้อ นี่แน่ โอเค โอเค หนึ่งส่วนนะฮะ ปึ๊บ ต่อไปก็ต่อข้างบนต่อนะฮะ เพื่อให้มัน สมส่วนนะฮะ ปาบ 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 ปาบนะฮะ โอเคครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ เราก็ ทำการสร้างต่อนะฮะ แต่ในที่นี้ผมจะทำให้มันเป็น เว้าขึ้นมานะครับ มันเป็นเว้าอย่างนี้นะ เพื่อให้ เป็นเหมือนฐานชั้นนะครับ ไว้สำหรับปูหลังคานะครับ แต่ก็ให้ระวังเรื่องการ ไอ้นี่นิดนึงนะครับ เรื่องการวางนะครับ ไม่ควรรีบวางนะครับ ถ้ารีบวางเมื่อไหร่เดี๋ยวมีปัญหา ป๊าบ อ๋อ อันนี้ผิดทรงนะครับ ผิดทรงนะ ต้องลงบล็อกธรรมดานะ ใช่หรือเปล่า ใช่นะ ใช่ใช่ โอเค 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 ไม่มีปัญหานะฮะ ลง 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 ปึ๊บ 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 เดี๋ยวก่อนนะ นี่แน่ นี่ นี่ อันนี้มันก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้บ้านมันดูเป็นสี่เหลี่ยมดูสวยงามนะฮะ ทำไปก็ต่อไปนะครับ โอ้ บั๊กเลยครับ โอ้ บั๊กเลยครับ โอ้โห โอ้ เมื่อกี้เล่นบั๊กนึกว่าผมจะหลุดจากโลกไปซะแล้วนะเนี่ย เกือบไปแล้วผม <laughs> กลัวมากเลยนะฮะ พอหายบั๊กปุ๊บนี่ผมรีบสร้างเลยครับ กลัวว่ามันจะเป็นอีกนะฮะ แต่ภาวนาจะให้มันเป็นอีกนะฮะ กลัวมากนะฮะ ป๊าบ ป๊าบ ขึ้นไป ขาดอีก อู้อู้อู้ ทำ Block ต่อ ทำ Block ต่อนะ Block ต่อไปนะ มันจำเป็นนะฮะ ไม่พอก็ต้องไปตัดต้นไม้นะเป็นธรรมเนียมนะ คือก่อนที่จะทำหลังคานะครับผมแนะนำให้สร้างเป็นอย่างนี้ก่อนนะอย่างนี้ก่อนนะผมจะต่อไงดูดีวะเนี่ย ให้ดูดีนะครับ เอางี้แล้วกันนะฮะ อุ๊ยหล่นเลย ครับให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะเพื่อ ให้มันสมส่วนนะฮะ ข้างหนึ่งข้างหนึ่งต้องมาพร้อมมันก่อนนะ ลงในเวลาลงนะ ทำเสร็จต้องลงนะทำเสร็จต้องลงนะ ต่อไปก็ลงคบเพลิงเหมือนเดิม เอ้า ลงผิดนะลงผิดนะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ โอเคครับ โอเคครับ บ้านผมก็ใกล้เกือบจะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ วาดโครงร่างนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งจะไปตัดไม้มานะครับเดินชิลไปหน่อยนะ ผมเหลือลงหลังคานะ ถามว่าทำยังไงนะครับ ก็ทำแบบที่ผมสอนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกันไม่มีผิดเลยครับ ตอนนี้บ้านผมก็โอเคแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ต่อเติมนะครับตอนนี้ผมต้องไปหาไม้มาเพิ่มนะฮะ ซึ่งไม้มันหมดแล้วครับผมไปอัพมาสักแก้งเลยนะฮะ เอามาจากไหนดีเนาะไปตัดไม้ดีกว่าอู้ ไฟแอคโลน เกือบไปแล้ว ป่ะตัดต้นไม้นะฮะ เพื่อที่มาต่อเติมบ้านนะตอนนี้ผมก็ต่อเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในบ้านนะครับ ถามว่าในบ้านจะดูน่าเกลียดไหมครับเดี๋ยวนี้ต้องมาติดตามชมกันอีกทีนะฮะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผม <laughs> จะไปตัดไม้แล้วนะครับ นี่แหละ ตัดต้นไม้นะครับตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้นะตัดต้นไม้ตัดเข้าไป ตอนนี้ผมก็ ไม้ก็ค่อนข้างจะพอนะครับตอนนี้นะสำหรับตอนนี้ไม้ค่อนข้างจะพอแล้วนะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะพอใจด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมก็อัพแล้วได้เวลาอัพแล้วครับบ้านแสนสุขนะฮะ แต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับไม้ ปั๊บเดี๋ยวถ้าผิดพลาดอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ทรงนะตอนนี้ อัพไปก่อนนะฮะ อัพไปก่อน แต่รู้สึกว่าจะอัพช้าเหลือเกินนะผมต้องไปทำอะไรหรือเปล่าเครื่องมือมีมายัง นะ ยังไม่ได้เอาอุปกรณ์ซ่อมมานะ มีแต่แค่นี้ก็ ซ่อมกันเหงื่อโชกเลยฮะ ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมซ่อมซ่อม เหมือนจะไม่เยอะนะครับแต่มันเยอะนะฮะ โอ้โห อ๋อ ซ่อมต่อซ่อมไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า เราต้องการให้บ้านมันดูสวยงามนะก็เลยต้องทำไปอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วครับตอนนี้บ้าน เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ก็เพียงว่าหลังคามันยังไม่สมจริงนะครับ หลังคาจะสมจริงได้ผมต้องอัพอีกขั้นหนึ่งครับ มันจะเป็นขั้นเดี๋ยวผมไปอัพให้ดูดีกว่านะครับเพื่อไม่จะได้ไม่สงสัยกันนะครับว่ามันจะเป็นขั้นไหนนะฮะ มันคงไม่เป็นบางใครแล้วครับ มันก็เป็นธรรมดาเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บผมก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า ผมขึ้นไม่ได้ผมต้องขึ้นอย่างนี้ฮะ เป็นวิธีขึ้น เนี่ยครับหลังคามันไม่สมจริงใช่ไหมฮะ ผมจะบอกให้ว่ามันอัพยังไงนะครับว่า ถึงจะเป็นอีกสีนึงนะฮะ โอเคนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีไม้เหมือนเดิมนะครับไม้เหมือนเดิมไม่มีผิดอะไรไม่มีเพี้ยนอะไรเลยครับแค่นั้นแหละฮะ ลองอัพดูนะ ป้าบฮะ มันก็จะเป็นสีนี้ เราก็อัพไปเรื่อยๆนะ นี่อัพไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความสมจริงนะครับเพื่อความให้มันเป็นไม้เป็นไม้นะ ไม้ให้มันเป็นไม้นะอ๋อ ครับ ตอนนี้บ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เหมือนจะเสร็จนะเกือบเสร็จแล้วครับแต่ว่าข้างบนหลังคานี่ก็คงต้องปล่อยไว้อย่างงี้ครับผมไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับทีม Sxzer นะครับในการสร้างบ้านครั้งนี้หรือการต่อเติมบ้านนะครับ หวังว่าคงเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากสร้างบ้านให้มันสวยๆนะครับ ยังไงขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับ